สวัสดีค่ะทุกคน Story of Love สายฝอสายเลาะมาแล้วค่ะ วันนี้มากับ วิวทุ่งนานะคะ ทุกคน เห็นทุ่งนาข้างหลังไหมคะ ข้าวกำลังสวยนะคะ ปีนี้ข้าวสวยมาก ปีที่แล้วก็สวยนะคะ แต่ว่า พ่อกับแม่ใส่ปุ๋ยผิดนะคะ เขาก็ช่วยญาติๆนั่นแหละค่ะ เขามาขายปุ๋ยเนาะ แล้วทีนี้เขาก็ช่วยซื้อ พอเอามาใส่กับข้าวที่นามันมันไม่สวยอะค่ะ ก็ได้ผลผลิตไม่ค่อยเยอะนะคะ ปีที่แล้ว แต่ปีนี้ดูทุกคนเขียวมาก ข้างหลังเราตรงนี้นะคะ เห็นไหม สวยจริงๆ ตรงในท่อใช่ไหมคะ ตรงนี้ นี่นี่โอ้ย สี่บ่ได้ทุกคน <laughs> แล้วปีนี้ก็คือเหมือนแบบมันมีน้ำแต่ก็มีหญ้าเยอะนะคะ พ่อกับแม่ก็ลงไป ไปสามเขาแล้วก็ ไป ลกหญ้านะคะ ลูกสาวก็ นอน <laughs> ไม่ได้ไปทำช่วยพ่อกับแม่เลยนะคะ เอ่อตอนสมัยที่เราเด็กๆนะคะ ทุกคน เราไปเรียนที่พยัคฆ์เนาะ ไปเรียนที่ตัวอำเภอ แล้วพอตอน เลิกโรงเรียนมาเราต้องกลับมาเพื่อดำนานะคะ พ่อก็จะไถนาไว้ให้เลยค่ะทุกคน คือลูกกลับมาจากโรงเรียนน่ะ ก็คือต้องกลับมา ดำนาค่ะให้มันเสร็จตรงที่แบบว่าเพิ่นไถไว้รอตอนสมัยตะกี้ก็คือมันเป็นเหมือนแบบ ใส่ใส่ควายเนาะค่ะในการไถก็คือตอนนั้นคือไถล่อเลยค่ะคือถ้าเป็นชาวนาเมื่อก่อนนะคะเขาจะใช้วิธีปักดำอะค่ะ แล้วก็ตอนเช้าก็จะปักดำ จนถึงเที่ยงนะคะพอพักเที่ยงกินข้าวเรียบร้อย เขาก็จะ ตอนช่วงบ่ายเขาก็จะไปถอนถอนต้นกล้านะคะเพื่อเตรียมไว้ก็คือพรุ่งนี้ตอนเช้าก็จะได้เหมือนปักดำต่อ แต่ก็คือพ่อกับแม่เราก็คือ เอ่อก็ไปถอนกล้าค่ะแต่ว่าลูกกลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมคะเขาก็จะให้ลูกก็คือมาปักดำสู่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราใช้ชีวิตในช่วงที่เราเด็กๆอ่ะ เราใช้ชีวิตแบบว่าอ่าค่อนข้างแบบว่า เหนื่อยนะคะ <laughs> แล้วก็เหมือนขยัน เพราะว่าครอบครัวเมื่อก่อนก็คือพ่อกับแม่มีที่นาค่ะ แต่ว่าคือไม่ไม่มีเงินก็คือมีที่ที่เยอะแต่ว่าคือเราไม่ได้รวยรวยเงินนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็ใช้วิธีปักดำเอา แล้วตอนที่เราไปเรียนในตัวอำเภอเนาะ เอ้ย ในตัวจังหวัด หลังจากจบม หก แล้วเราก็ไปเรียนในตัวจังหวัด ถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์อะค่ะ ถ้าเกิดเราไม่กลับบ้านนะคะ แม่ก็จะไม่ส่งเงินให้เลยนะคะ อาทิตย์นั้นคุณจะไม่ได้เงินในการใช้ชีวิตต่อที่ตอนเรียนมหาลัยนะคะ ก็คือแม่เราจะเป็นคนที่โหดมากค่ะ ก็คือถ้าเกิดเหมือนเสาร์อาทิตย์ต้องกลับมาช่วยพ่อกับแม่ในการทำนานะคะ ก็คือกลับวันเสาร์ก็บ่นนะคะ เขาจะให้เรากลับวันศุกร์ตอนเย็น แล้ววันเสาร์ก็คือต้องได้ทำงานช่วยเขาอะค่ะ เอ่อทำนานะคะ เมื่อก่อนคือแม่เราค่อนข้างโหดนะคะ แต่ตอนนี้คือแม่แบบไม่โหดมากใจดีมาก แล้วก็เหมือนลูกอะไรก็ได้ คือไม่ต้องทำเขารู้ว่าเอ่อลูกไปทำงานแล้วกลับมาช่วงมามาบ้าน ก็คือลูกมาพักผ่อนเขาก็ให้ลูกพักผ่อนไปเลยค่ะ อย่าง แล้วเวลาเราเราบอกว่าเราจะลงไปด้วยแม่เขาก็จะบอกว่าอุ้ยไม่ต้องลงไปหรอก เออ มันไกลมันเดินเดี๋ยวมันเหนื่อย โอ้ย <laughs> สมัยก่อนเอาไม้ก้านมะยมมาไล่เราอะค่ะ เพื่อที่จะให้เราลงไปทำนา แล้วเราก็คือเมื่อก่อนอะเราเป็นลูกสาวคนเดียวเนาะพ่อกับแม่เขาก็จะไปนา ตั้งแต่เช้าก็หาบของหาบอะไรพลุงพลัง เพราะว่าเอ่อแล้วทีนี้เราอะก็คือต้องนึ่งข้าว แล้วก็ต้องทำอาหารแล้วก็หาบมาเพื่อแบบว่าเอ่อให้พ่อกับแม่เหมือนเอาเอาเข่ามาทรงอะค่ะ แล้วก็เราก็เหมือนแบบว่านึ่งข้าวไว้แล้วก็ขึ้นไปนอนต่อที่บ้านแล้วก็ <laughs> ข้าวมันก็ไม่สุกอะค่ะ ก็นั่นแหละบางทีข้าวก็ไหม้นั่นแหละ แล้วก็แม่ก็โดนแม่ไล่แม่ตีตลอด เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบขี้เกียจไงสมัยนั้น <laughs> ก็ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบ เออ แต่มันก็โชคดีอย่างหนึ่งที่แม่เราเคร่งครัดแบบนั้น มันก็ทำให้เราเหมือนพวกขี่แบะไหมคะเขาเอิ้นยังก็ไม่เกี่ยงงานไม่ไม่อะไรมันทำให้เราเหมือนมีความอดทนประมาณนั้นนะคะ วันนี้ก็โม้มาเยอะแล้วเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะคุยเรื่องอืมรุ่นน้องที่อยู่ในที่ทำงานนะคะ ก็คือเราจะคุยเรื่องเขาเหมือนแบบว่า ความรักกับพรหมลิขิตนะคะ ทุกคนเชื่อในพรหมลิขิตหรือเปล่าคะก็คือเราก็จะมีรุ่นน้องคนหนึ่งนะคะ ที่เขาเหมือนแบบว่า สวยเป็นสาวสวยในออฟฟิศเลยนะคะ สวย number one นะคะ ในออฟฟิศเขาจะเป็นสาวใต้ตาคมนะคะ เอ่อเมื่อก่อนเขาก็จะไว้ผมยาว แต่แต่หลังจากนั้นเขาก็จะตัดแบบเนี้ย ตัดเป็นแบบทรงอย่างเงี้ย เป็นเฉียวๆอะค่ะเขาจะเขาจะเป็นผู้หญิงเฉียว แล้วก็แต่งตัวเก่ง อวบๆเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะเป็นคนอ้วนง่าย แต่ว่าคือ เขาจะรักษาหุ่นรักษาอะไรดีมาก เขาจะเป็นคนที่แบบว่า มีวินัยในการแบบว่าออกกำลังกายประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าคือเขาเป็นคนสวยใช่ไหมคะ เมื่อก่อนเราทำงานเป็นบริษัทวิศวะเนาะ ตอนที่อยู่กับเขาอะก็จะมีแบบว่าคนโสดด้วยกันอะเยอะนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยมี มีเพื่อนที่เหมือนเป็นแต่งงาน ก็จะมีมีน้อยอะค่ะ ก็ตอนนั้นอะก็คือเหมือนเราก็จะมีกลุ่มๆแต่เราก็จะสนิทกับน้องคนนี้ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่เขาได้แฟนต่างชาติเหมือนกันนะคะ ก็นั่นแหละ แฟนคนน้องคนนี้เขาไม่ได้แฟนต่างชาตินะคะ ก็แต่เราก็จะมาคุยเรื่องเขานะคะ แล้วทีนี้เขาเป็นคนสวยแล้วก็เป็นคนที่เลือกเยอะด้วยค่ะ เขาเป็นคนสวยมากแล้วก็เลือกเยอะมาก แล้วพอ พอวันหนึ่งนะคะเขาอะเวลาเขาเป็นคนใต้นะ พอเวลาเขาเหมือนกลับบ้านต่างจังหวัดอะเขาจะไม่กลับช่วงเทศกาลนะคะ เพราะช่วงเทศกาลก็คือคนมันจะเยอะแล้วก็แออัด เพราะว่าเวลาเขากลับบ้านอะ เขาก็จะนั่งเครื่องกลับบ้านนะคะ เขาก็จะลาหยุดหลังจากอย่างสงกรานต์อย่างนี้ใช่ไหมคะ สงกรานต์เนี่ยเขาจะไม่ไม่ไม่กลับบ้านเขาเลย เขาก็จะอยู่กรุงเทพหรือว่า มาเที่ยวบ้านเราไปเที่ยวบ้านเพื่อนประมาณนั้นนะคะ แต่ว่า หลังจากนั้นเขาก็ค่อยจะ เดินทาง หลังจากสงกรานต์นะคะ เขาก็จะลาหยุดนะคะ ลาพักร้อนแล้วก็กลับบ้านนะคะ ในช่วงนั้นที่เขาเดินทางกลับบ้านนะคะ ทุกคนเขาก็เหมือนแบบ เดินทาง ไปบ้านอะปกติ แล้วก็ตอนกลับมานะคะ เขาก็นั่งไฟมาลงที่ ดอนเมือง แล้วทีนี้ในไฟนั้นน่ะ มันก็มีคนแก่ ผัวเมียเนาะสองคน แล้วก็มี พ่อของของคนที่เป็นเมียนะคะ เดินทางมาด้วยนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้เขาก็ เหมือนพ่อของพ่อเขาอะก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็เดินไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ เดินลำบาก แล้วทีนี้ก็เขาก็เหมือนพอไปโหลด เอ่อ สัมภาระอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนถือของมันก็พลุงพลัง เพื่อนรุ่นน้องของเรานะคะ ก็ไปช่วยถือนะคะ ก็ไปช่วยถือไปช่วยจูงคุณตา เพื่อจะเดินมาตรงที่รอรถนะคะทุกคน ก็เขาก็มารอรถแท็กซี่ก็พอทีนี้น้องเขาก็ พอคุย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 กันตรงเนี้ย ผู้หญิงนะคะที่เป็นเมีย เขาก็เหมือนรู้สึกถูกชะตากับน้องคนนี้นะคะเขาก็เลยเหมือน เออคุยกันก็คุยกันเยอะแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เขาเป็น คนมีฐานะนะคะเป็นคนรวยเป็นคนจีนนะคะที่มีฐานะในจังหวัดที่น้องเขาอาศัยอยู่นะคะทุกคนดูสิมันจะอะไรจะโชคดีขนาดนี้แล้วทีนี้ก็ เขาชอบน้องคนนี้มากเพราะน้องคนนี้เขาเป็นคนหน้าตาดีแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าดูภายนอกอ่ะเขาจะเป็นคนใต้หน้าตาเขาจะดุ อันนี้คือเรา เรา พูด เปรียบเทียบเรากับน้องเขาเพราะว่าเราเป็นเหมือนคนที่อยู่ด้วยกันเป็นเหมือนไปไหนมาไหนด้วยกันเนาะ แม่ค้าใน ในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในซอยที่เราอาศัยอยู่อ่ะเขาจะบอกว่าเรากับน้องเขาอ่ะเป็นเหมือน คู่เลสเบี้ยน <laughs> ทุกคนเขาคิดว่าเป็นแฟนกันแต่บางคนเขาก็คิดว่าเป็นเพื่อนกัน เขาก็รู้อย่างแม่ค้าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าดูจากหน้าตาที่เราสนิทสนิทกันนะนะแม่ค้าเขาก็มาเล่าให้ฟังทีหลังว่าถ้าดูจากหน้าตา เรากับน้องเขาอ่ะก็คือ ถ้าเกิดคนภายนอกดูเข้ามาเขาอยากไม่อยากคุยกับ น้องคนนั้นเพราะน้องคนนั้นเขาจะนิสัยแบบเฉียวๆเขาจะเป็นเหมือนคนสวยแล้วก็ดูเฉียวๆแต่งตัวเฉียวๆแล้วก็ แต่พอเขาจะมาคุยเขาอยากก็คือหน้าเราจะเป็นมิตรมากกว่าน้องคนนั้นแม่ค้าเขาบอกนะแต่พอได้รู้จักได้อะไรแล้วอ่ะเขาจะรู้เลยว่าน้องคนนั้นน่ะรู้สึกเป็นมิตรมากกว่าเราเพราะเราดูหน้าตาแบบเอ้ยเป็นมิตรแต่ว่าคือข้างในคือเหมือนออกยิงยิงหน่อยแต่จริงๆเราไม่ได้ยิงนะแต่ว่าเราถ้าเกิดเราไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ค่อยคุยแต่สำหรับน้องคนนั้นเขาจะเป็นคน friendly แต่หน้าเขาก็คือจะเป็นหน้าของคนใต้อะค่ะที่เหมือนแบบ เฉียวๆหน่อย ก็ผิวเข้มๆสวยๆ ก็ประมาณนั้นนะคะแล้วทีนี้หลังจากนั้น เขาเขา หลังจากไปต่อที่สนามบินเนาะแล้วทีนี้ แม่แม่ผู้หญิงที่เป็นแม่นะคะเขาก็เลยเหมือนชอบน้องคนนี้มากอะค่ะ เขาก็เหมือนแบบถูกใจน้องเขา take care ดีอัธยาศัยดีพูดดีแล้วก็เป็นคนใต้ด้วยกันนะคะเขาก็จะชอบมากแล้วทีนี้เขาเขาก็เลยเหมือนแบบว่า ขอเบอร์ติดต่อขอไลน์ติดต่อนะคะเพื่อที่ เอ่อ เอา เขาเขาบอกน้องคนนี้นะว่าเขานะชอบน้องคนนี้มากเขาอยากได้เป็นลูกสะใภ้นะคะทุกคนดูสิอะไรมันจะเป็นเหมือนแบบว่าบุพเพสันนิวาสขนาดนั้นเขาบอกว่าเขามีลูกชายคนนึงเขาก็อยากเหมือนแบบว่า ให้ลูกอ่ะเหมือน ได้รู้จักกับน้องคนนี้แล้วก็อยากได้น้องคนนี้เป็นลูกสะใภ้เขาก็เลยเหมือนแบบว่า ให้น้องคนนี้เหมือนแบบว่าขอเบอร์โทรขอ add ไลน์ไว้แล้วเขาก็จะติดต่อกลับมา น้องคนนี้ก็ให้ข้อมูลกลับไปนะคะ แล้วพอทีนี้พอหลังจากนั้นให้ข้อมูลแล้วก็หายไปสักประมาณ น้องเขา หายไปสักสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็มี ลูกชายของเอ่อ แม่นะคะ ลูกชายของอผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาก็โทรแล้วก็ โทรมาคุยกับน้องมาแบบว่าทำความรู้จักกับน้องนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้ดูสิมันจะเป็นอะไรที่เหมาะเจาะขนาดนั้นทุกคน เราอยากเล่าต่อมากแต่ว่าตอนนี้คือมันยาวมากแล้ว เดี๋ยวเราเอาคลิปไปสำหรับ อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ เป็นเหมือน เอ่อเขาเรียกอะไรอะตอนเป็นตอนเราแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวตอนต่อไปนะคะ ก็คือเราจะรู้เราจะได้รู้ว่าผู้ชายลูกชายของเขากับน้องอีกคนเนี้ย เขาได้ สานสัมพันธ์กันต่อหรือเปล่านะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาฟังกันค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้ก็ bye bye ค่ะ รอชมวิดีโอต่อไปนะคะ มันแบบว่า ไปแล้วค่ะทุกคน bye bye สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย